ต้นนี้ก็คือเทียนทะเลลู่ลมนะครับ โดนลมแรงไง ต้องจินตนาการลมแรงๆแล้วไม้มันก็โดนลมพัดแล้วก็กิ่งมันก็ลู่ไปตามลม เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนจนถึงเช้านะ เช้ายังปล่อยเม็ดอยู่เนี่ยพอสักพักหนึ่งทำตอนนี้เริ่มแดดเริ่มออกร้อน ไม่ไหวเลยขอหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวกลับไปดูอีกมุมหนึ่ง ฝนตกก็ทำไม่ได้นี่อีกมุมหนึ่งร้อนมากก็สู้แดดไม่ไหว แสบหมด เลยต้องหยุดไว้ก่อนนี่อีกมุมนะครับ มาดูได้สองหน้าแหละแต่เดี๋ยวก็มุมนี้ทำไปบ้างแล้วแต่มุมนู้นยังรกอยู่ นะครับ ลู่ลม ไม้ไซส์ขนาดคนเดียวยกตึงๆเลยนะครับ เอวยอกหน่อย คนเดียวยกได้อยู่